พี่หมดเท่าไหร่อ่ะ
พี่เจ็ดร้อยยี่สิบเพชรเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรเองน้องชายง่ายง่าย
เจ็ดร้อยยี่สิบเพชร
ใช่พี่เปิดอย่างง่ายเลยกดครั้งที่สี่ออกเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้จอท้าพี่คนดูหน้าขาวพันเพชรก็จอกันนะ
เออท้าไปเลยท้าไปเลยปากแดงด้วยยังไงก็ชนะ
เอาเวลาพี่คนดูหน้าขาวปากแดงเวลา
เออ
ในพี่เจมบอกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเป็นได้เดี๋ยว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 พี่พี่บ่นกันเท่าไหร่บ้างครับพี่พี่บ่นกันเท่าไหร่บ้างเริ่มไม่เชื่อพี่เจมแล้วว่ะ ไอพี่เจมมาหลอกจอด สวัสดีครับขอบคุณที่กดแชร์จอดนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนรักพี่ๆคนดูทุกคนเลยก็เดี๋ยวอันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นเป็นงานนั้นที่จอจะจุ่มนะครับ แต่ก่อนจะจุ่มกันคำคมคำคมครับดีเจจอยหำน้อยจะมาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยสวัสดีคนไทยทุกคนครับ เขาบอกว่าเมืองไทยน่าเที่ยวถ้าเยี่ยวไม่ม่วง <laughs> นี่ครับบางคนต้องใช้คำคมนี้ครับ คนใหม่ก็จะเอาคนเก่าก็ยังไม่ลืม ท่านผู้ไม่เกียรติโปรดทราบ ขณะนี้เรียกหมายได้ติดต่อไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อมา
ไอ้จอร์ดมึงอย่ามามั่ว กูรู้กูจำเสียงมึงได้ เปิดเปิดเปิดคาตาน่าอย่างจอร์ดน้องรัก
นี่กำลังจะกดเบอร์เลยมันจะดีจีคำคมตุ้มตุ้มตุ้มมีเอวใจเอวมีพุงได้พุงอยู่ครับ
ใช่เหรอ
พี่หมดเท่าไหร่อ่ะ
พี่เจ็ดร้อยยี่สิบเพชรเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรเองน้องชายเปิดง่ายง่ายง่าย
เจ็ดร้อยยี่สิบเพชร
ใช่ พี่เปิดอย่างง่ายเลยกดครั้งที่สี่ออกเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้จอท้าพี่คนดูหน้าขาวพันเพชรก็จอกันนะนะ
เออเออท้าท้าไปเลยท้าไปเลยปากแดงด้วยปากแดงด้วยยังไงก็ชนะ
เอาเวลาพี่คนดูหน้าขาวปากแดงเวลา
เออ เออเออ
ตัวนั้นไม่หลอกจอจะเปล่า
ยังไงได้ชัวร์ ไม่หลอกไม่หลอกพี่เจ็ดร้อยยี่สิบเพชรเองน้องชาย
เจ็ดร้อยยี่สิบเพชร
โดนแน่คนดูแพ้แน่คนดูแพ้แน่
เจ็ดร้อยยี่สิบเพชร เอานะเอานะแต่พี่คนไหนเอาก็
เผื่อเผื่อเผื่อไว้เผื่อเผื่อสักพันห้าเดี๋ยวเผื่อเผื่อแบบผิดพลาดสักพันห้า
พันหน้าจ้ะ
ไม่เกินพันห้าเออน้องชาย
พันหน้านี่เปลือกเลยได้ตัวตัวจะเปล่า
เออได้ชัวร์แน่นอน
คือตอนนั้นไม่กล้าตามพี่คนดูมาหลายวันเลยตอนนี้นอนจอคิดอยู่ว่าจอจะท้าหรือเปล่าคือจอกลัวว่าจะหน้าขาวนี่ถ้าพี่จะมาบอก
แต่ อ๋อ ได้ง่ายได้ง่ายได้ง่ายน้องรัก
โอเค
คนดูเสร็จคนดูเสร็จแน่งานนี้
จ้ะ ขอมนต์ด้วยขอมนต์ด้วยขอขอคาถาคาถามีเปล่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวท่องให้โอ้มัน
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
เรียบร้อย เต็มเลยเต็มคีย์บอร์ดกูเนี่ยจอร์ด
เจ็ดเลยเจ็ดเลยโอเคแต่แต่ข่าวยังไงจะไปบอกนะ พี่จำบอกแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรได้ พันห้าร้อยเพชร ระดับคาตนาพันห้าร้อยเพชรถ้าจอดได้พี่ก็ดูหน้าขาวนะแต่ถ้าแบบว่าจอดไม่ได้แต่จอดหน้าขาว ตอนแรกอาจอต้องจิตตนใจว่าจอจะท้าพี่คนดูกี่เพชรดี พี่แจมบอกว่าพี่แจมเปิดเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรได้อะ ยังไงวันนี้จอก็ต้องโดนตีวะ หนึ่งพันห้าร้อยเพชรถ้าจอเปิดได้พี่คนดูหน้าขาว ปากเตงน้อยอยู่ปะเอาหน้าขาวปากเตงด้วย ถ้าจอเปิดไม่ได้แต่จอจอมหน้าขาวปากเตง อันดับแรกเลยครับดูเพชรจอจีมีบางคนบอกว่าเนี่ยผมสุ่มได้สองพันห้าร้อยเพชร
จะเต้นจะเต้นจะเต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
ในพี่แจมบอกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรได้ไง
จะเต้นจะเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว พี่พี่บ่นกันเท่าไหร่บ้างครับพี่พี่บ่นกันเท่าไหร่บ้างเริ่มไม่เชื่อพี่แจมแล้วว่ะ พี่บ่นกันเท่าไหร่บ้างอ่ะ สองพันเป็นร้อยเพชร สามพันสี่ร้อยเพชร แล้วพี่แจมบอกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรได้ ยังไงจอก็เชื่อพี่แจมอยู่ดีอ่ะพี่แจมบอกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรได้
ไอบอกรักแทมหน่อยค่า
มา เจ็ดร้อยยี่สิบเพชรต้องได้ ไปก่อนเลยร้อยห้าสิบเพชรเอ้ยร้อยแปดสิบเพชรมา เฮ้ย นี่ก็ร้อยแปดสิบเพชรได้ไอวอยแล้วอะ ร้อยแปดสิบเพชรได้อาสวอนแล้วครับคือนี่แค่ร้อยแปดสิบเพชรนะพี่ก็ดูร้อยแปดสิบเพชรไออาสวอนแล้วครับถ้าเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรจอไม่ได้จอไม่ได้ดับคาตานะนะพี่คนดูพิมพ์เลยหมาจอดหมาจอดอะไอหมาจอดหรือว่าไอลิงจอดก็ได้พิมพ์มาเลย ลิงจอดหมาจอดอะพิมพ์มาเลย <laughs> มั่นใจเลยว่ะว้าว หมาจอดยัง ยังไม่ได้ยังยังจุ่มไม่หมดเลยเปิดอีกห้าครั้งเพื่อรับสามสิบนาทีห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเค เมื่อกี้หมดไปสามร้อยหกสิบเพชรรอบนี้เก้าสิบเพชรเป็นสี่ร้อยห้าสิบเพชร กดที่ สี่ร้อยห้าสิบเพชรกดไปเก้าสิบ เป็นห้าร้อยสี่สิบเพชร ห้าร้อยสี่สิบเพชรกดจัด บวกอีกเก้าสิบ หกร้อยสามสิบเพชรไป หกร้อยสามสิบเพชรเหลือทีเดียว เหลือทีเดียวจะไม่ได้เป็นหมาเลยปะพี่เจมบอกว่าได้ไหมจ้า ยังไงตอนก็เชื่อพี่เจมอยู่ดี <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ได้เพชรมาได้เพชรกลับมาเก้าสิบเก้าเพชรแสดงว่าจอนเหลือเก้าสิบเก้าเพชรจอยใหญ่ทีนึงจอนเหลือทีนึง ไอพี่แจม ไอพี่แจมมันหลอกจ๊อด จ๊อดต้องเหลือหกหมื่นหนึ่งพันเพชรหรือว่าสองพันเพชรแล้วพี่กตู มาจ๊อดอ่ะขอโทษขอโทษอย่าเพิ่งพิมพ์มาจ๊อดอย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่งพิมพ์อ่ะเมื่อกี้จ๊อดลืมดูว่าจ๊อดเริ่มจุ่มที่กี่เพชรวะ จ๊อดหมดไปแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรนะเหลือตั้งแปดร้อยเพชรนะ เนี่ยเหลือเนี่ยเหลือเหลือหกร้อยเหลือเจ็ดร้อยเพชร ไป ไป ก็มาดิ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมา มา มา ไป อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ได้มั่นใจนะมอมลายตัวเอง ไอพี่แจม ไอพี่แจมมันหลอกจ๊อด หน้าขาวปากเตะ ใครพูด ใครพูดว่าหน้าขาวปากเตงอ่ะ ทำไมไม่แจมมันหลอกจ๊อดวะ เดี๋ยวมานะ แป๊บนึงไปหน้าขาวแป๊บนึง หน้าขาวอีกแล้วอ่ะ ซูมไม่ดูหน่อย พี่อยากซูมอีกเหรอ คือ คือพี่เห็นแค่นี้มันขาวไม่พอใช่ไหม พี่อยากจะซูมอีกเหรอ พี่จะซูมดูอะไรอ่ะ ขอบคุณหนึ่งอีกหนึ่งร้อยดาวจากพี่นะนารากรขอบคุณนะครับที่หนึ่งร้อยดาวแล้วจอใส่จะบงและทรงพลัง เป็นกุมารเลย น้ำแดงอยู่ข้างล่างลืมเอามา วันนี้ไม่กินน้ำแดง สุ่มต่อได้ก่อนไปเก้าสิบครับ ลองดูยี่สิบบ้างทำไมมันได้ยากจังอ่ะพี่พี่ ขอบคุณอีกหนึ่งร้อยดาวหน้าขาวแล้วทำไมปากไม่เตะ เฮ้ย
หน้าขาวแล้วทำไมปากไม่แดงอะจ๊อด
ลืมเขียนน้ำปาก ลืมนี่ลืมหน่อยไม่ได้เลยยังไงพี่พี่อ่ะ ที่ปติกหมดอีกแล้วเนี่ยเอาไม่ออกเอาไม่ออกเนี่ย เนี่ยมันเอาไม่ออก เนี่ยที่ปติกมันเอาไม่ออกเลยมันหมด มันหมด เห็นแล้ว งา
จ๊อดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
ดีครับจ๊อดขอบตาขอดำดำด้วยนะ
ยังมีคนบอกว่าแดงอีก แดงไม่พอเหรอช่วยเลยค่ะลูกแม่ไก่ค่ะ ยังไม่ได้เลยเนี่ย ไป มาเถอะ หน้าขาวแล้วเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอมา มาเถอะมาได้แล้ว
จะเต้นจะเต้น
งะ งะ มาว้ายมันต้องหมดตัวเลยวะมา มา มา มาเถอะ มาเถอะ
จะเต้นจะเต้นจะเต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
หมดไปหนึ่งพันเพชร
เดี๋ยวจะดีใจทำไมวะ เดี๋ยวไปได้เข็มก่อน ไอพี่แจม
โอ้โหเสียงดังว่ะว่าไงน้องชายได้ปะได้ปะได้ปะ
ได้
ได้กี่เพชรกี่เพชร
ได้หน้าพี่ดิ
อ้าวเฮ้ยทำไมเองพูดกับข้าอย่างเงี้ย
ทำไมเราไม่ได้อะเจ็ดร้อยยี่สิบปีจ้า
แล้วเองได้กี่เพชร
สองพันกว่าปี